เอาละฮะก็กลับมาพบกับผมนะครับ Thundercloud Channel นะครับ ก็วันนี้นะครับก็กลับ มารีวิวตัวละครอีกแล้วเนาะก็คือตัวละคร อิทาจินะครับ เป็นอิทาจิเป็นตัวละครที่เข้ามาใหม่ แล้วก็ประเด็นคือวันนี้นะครับ เรามีเอ่อมาดาระนะครับ มาดาระเข้ามาด้วยนะครับ ก็มาดาระที่แบบให้สุ่มนะครับ วันนี้ก็เปิดให้สุ่มแล้วนะครับ ก็ถ้าใครมีตั๋วนะครับ ก็ไปเปิดได้ แต่ส่วนตัวผม เอ่อ อย่างที่บอกนะครับ ผมเติมแพ็คที่ผมว่าคุ้มไปก็คือแพ็คนี้นะครับ ส่วนแพ็คเนี้ยผมไม่ ผมอาจจะไม่เติมเนาะ เออ เพราะว่า เออคือลำพังตอนเนี้ย ทุกคน คือลำพังตอนเนี้ย ผมก็มี เอ่อ อาวุธมาดาระอยู่แล้วไง เออ แล้วเดี๋ยวก็ค่อยๆทยอยอัพขั้นมันขึ้นไป ก็อาจจะไม่เติมแพ็คอาวุธนะครับ ผมก็ จะเก็บเงินเอาไว้ แล้วก็ เอ่อ ใช้ประมาณนี้ก็พอนะครับ แล้วแต่อันเนี้ยผมว่าคุ้ม เพราะว่าถ้าเติมอันเนี้ยมันจะทำให้คุณได้ประมาณห้าดาวหกดาวเลยนะครับ เพราะว่า เอ่อ ผมก็เลย เติมอันนี้นะครับ เติมอันนี้ไป ทีนี้เนี่ยพอมาดาระผมอ่ะมันน่าจะได้ประมาณห้าดาวหกดาวแล้ว ฉะนั้นอ่ะความจำเป็นที่ผมอ่ะจะมาสุ่มสู้มาดาระตรงเนี้ยนะครับ มันก็เลย เอ่อลดน้อยลงนะครับ มันก็เลยลดลดน้อยลง ผมก็เลยเอาตั๋วของผมเนี่ยมาสุ่มอิทาจิแทนนะครับโหดูแบนเนอร์เท่มากทุกคน แบนเนอร์อิทาจิ <laughs> คือ คือเท่มากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อความเท่เข้ามาขนาดนี้นะครับ ในเมื่อความเท่เข้ามาขนาดนี้ จะไม่สุ่มอย่างไรไหว ผมก็เลยไปสุ่มอิทาจิมาเรียบร้อยแล้วครับ เออ ก็ไปสุ่มอิทาจิมาเรียบร้อยละ ตอนนี้ก็ได้มาประมาณกี่ดาวนะ สองดาวนะครับ ได้มาสองดาว ก็กำลังอยู่ในขั้นตอนการปั้นนะครับ กำลังอยู่ในขั้นตอนการปั้น เอาว่าแล้วก็อัพเลยนะครับ <laughs> ก็อัพ skill ไปก่อนเลย เออกำลังอยู่ในขั้นตอนการปั้น ซึ่งความสัมพันธ์ของอิทาจิก็มี เอ่อ ไปคู่กับคิซาเมะที่เป็น ร่างฉลามนะครับ แล้วก็ เนี่ยเขาก็จะคู่กับโอโล คู่กับซาสึเกะ แล้วก็อาวุธ อาวุธผมยังไม่มีนะครับ แต่เดี๋ยวก็มีนะครับ แต่เดี๋ยวก็มีเพราะว่า เนี่ยผมมาเปิดตู้อาวุธเหมือนกัน ทีเนี้ยผมเปิดตู้อาวุธอะผมเลือกเป็นของอิทาจิถูกปะ แต่ประเด็นคือทุกคนเห็นอะไรปะเนี่ย มันขึ้นว่า witch point สองทับสอง แปลว่าผมหลุด rate ไปแล้วสองครั้ง หลุด rate ครั้งแรกไปได้อาวุธมาดาระนะครับ หลุด rate ครั้งแรกไปได้อาวุธมาดาระ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดี <laughs> เป็นอะไรที่ค่อนข้างดี พอมันหลุดเป็นอาวุธมาดาระเนี่ย ผมก็เลย รู้สึกมันก็ไม่ค่อยจำเป็นที่จะต้องไปเติมตู้อาวุธเติม pass อาวุธมาดาระแล้วนะครับ เพราะผมได้ตรงนี้มาแล้วเดี๋ยวผมก็เอาเศษไอ Almighty Shard อะไปแลกเป็นอาวุธมาดาระแล้วไปอัพก็ได้นะครับเนาะเออ แล้วทีนี้เนี่ยก็ตอนนี้มันกำลังการันตีละก็คือถ้าผมเปิดอีกเก้าครั้งเนี่ย มันก็จะการันตี ถ้าทุกคนสังเกตคือผมมีตั๋วยี่สิบก็คือถ้าผมกดตอนนี้ก็คือได้ได้อาวุธของอิทาจิมาทันทีนะครับ ก็คือจะได้อาวุธของอิทาจิมาทันทีแต่ยังไม่กดครับ เพราะเราต้องแบบคุ้มที่สุดผมจะไปกดวันถัดไปนะครับ เพราะถ้ากดวันถัดไปเนี่ยมันจะได้ของมันจะได้ของด้วยนะครับพอกดวันถัดไปมันก็จะได้ไอ้นี่ไง เนี่ย เนี่ยมันก็จะได้อันเนี้ย ก็คืออันเนี้ยมันจะรีรีวันต่อวันใช่ไหมครับเนี่ย อันเนี้ยมันจะรีวันต่อวัน ก็คือตอนเนี้ยผมกดไปแล้วนะครับ จริงๆอะผมกดพลาดไปสิบครั้งเนี่ย เออผมกดพลาดไปสิบครั้ง เสียดายนะครับ สู้เอาสิบครั้งเนี้ยไปรีเป็นแบบ วันพรุ่งนี้เปิดเป็นยี่สิบครั้งดีกว่า กลายเป็นว่าพรุ่งนี้ผมเปิดแค่สิบครั้งก็ ก็พอนะครับ เปิดสิบครั้งเพื่อเอาอันนี้อีกสองอันนะครับ แล้วก็ ที่อัพอาวุธอีกยี่สิบนะครับ ก็ไปรอเปิดในวันพรุ่งนี้เนาะ นะครับทีนี้เรามาพูดถึงตัวละครอิทาจิกันบ้างนะครับ เพราะของมาดาระผมไม่พูดถึงแล้วนะ เพราะว่า เอ่อ เพราะว่า เราพูดไปแล้วในคลิปก่อนนะครับ ทีนี้มาเรามาดูของอิทาจิกันบ้าง อิทาจิเนี่ย เอ่อเดานะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้อ่านมาอ่านเหมือนกัน น่าจะเป็นสายนินจุสุ จริงไหมอ่ะจริงนะครับ เป็นสายนินจุสุเป็นสายเวทนะครับ ทีนี้เนี่ย เอ่ออิทาจิเนี่ย ถ้าสังเกตจากดาวที่เขาให้มาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น Variability เอ่อ Damage แล้วก็ Support เนี่ย เขาจะให้ความสำคัญเกมเขาให้ความสำคัญไปทาง Damage เต็ม max เลยก็คือ ห้า ดาว กลับกันในขณะที่มาดาระนะครับ มาดาระเนี่ยเกมให้ความสำคัญ เอ่ออ่า damage ก็เต็ม ห้า ดาวเหมือนกัน แต่ว่า Variability แล้วก็ Support จะให้อยู่แค่อยู่ที่ สี่ ดาว แต่ในขณะที่อิทาจิเขาจะให้อยู่ที่ สี่ ดาวครึ่งทั้งคู่ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเกมเขา จัดอันดับยังไงนะครับ จัดความสำคัญตรงนี้มากน้อยยังไง แต่ดูแล้วเนี่ยอิทาจิก็น่าจะเป็นสาย damage ตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับ ซึ่งเขาเขียนอธิบายว่าอิทาจิเนี่ยเป็นตัว mid line breaking element นะครับ mid line breaking element output ก็คือเอ่อ ตัวอิทาจิเนี่ยจะอยู่แถวกลางนะครับ จะเป็นตัวที่ยืนอยู่แถวกลาง The Ultimate Attack Range สกิล Ultimate ของเขาเนี่ยก็คือสกิลหนึ่งของเขาเนี่ยระยะการโจมตีอาจจะไม่ได้กว้างมาก แต่ว่า พลังโจมตีค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับ ค่อนข้างที่จะรุนแรงเลยนะครับ แล้วเขาบอกว่า combine with three เอ่อคือตรงเนี้ยมันอ่านไม่หมด เออ มันอ่านไม่หมด คือมันเลื่อนลงก็เลื่อนไม่ได้ทุกคน เออ มันเลื่อนลงก็เลื่อนไม่ได้ อันนี้ผมก็เลยไม่รู้ แต่ที่แน่ๆคือเขาบอกว่า skill ulti เขาอะอาจจะไม่ได้กว้างมากนัก แต่ว่า damage ค่อนเขาบอกว่าค่อนข้างใช้ได้นะครับค่อนข้าง Amazing ก็คือค่อนข้างรุนแรงนะครับ เขาถึงจัดมาให้เป็น damage ห้าดาว ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่ามันจริงไหมนะครับ จริงๆมันก็ดูไม่ได้หรอก เพราะว่า เอ่อ มันไม่มีตัวเลข damage ขึ้นนะครับ มันมีมันมีแต่คำอธิบายนะครับ เราก็มาดูคำอธิบายเขากันเนาะ ตัวคำอธิบายเนี่ย ใน skill แรกนะครับก็คือ skill ulti เนาะ ตัวคำอธิบายเขาบอกว่าเอ่ออิทาจิเนี่ยนะครับ เอ่อ จะฟันนะครับ จะฟันศัตรูที่อยู่ข้างหน้าเขาเนี่ยสองครั้งนะครับ เอ่อ การฟัน การฟันศัตรูของอิทาจิเนี่ยจะลดนะครับ ลดจักระ จะลดจักระของศัตรูลงนะครับ จะลดจักระของศัตรูลงก็อารมณ์เหมือนกับแบบว่า absorb อะไรมั้งนะครับ เออ เหมือน absorb จักระของศัตรูอะไม่ เออ ประมาณนั้นนะครับ แล้วถ้าเกิดว่ามีอิทาจิห้าดาวนะครับ ถ้ามีอิทาจิห้าดาวเนี่ย damage เอ่อ will cause additional damage continuous damage and prevent ถ้าอัพห้าดาวเนี่ย เราก็จะได้ damage ที่เพิ่มขึ้นนะครับ และแล้วก็ แล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยไม่ได้รับจักระเป็นเวลาช่วงไม่กี่วินาทีนะครับ ก็คือหลังจากที่อิทาจิฟันเนี่ย ถ้าเป็น ห้า ดาวนะ อิทาจิฟันเนี่ย มันจะรุนแรงขึ้น แล้วก็เอ่อศัตรูเนี่ยจะไม่ได้รับจักระช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ อืม จะไม่ได้รับจักระเพิ่มในช่วงเวลาระยะเวลาหนึ่งผมว่าค่อนข้างดีนะ คือส่วนใหญ่อะผมว่าอิทาจิไปเล่นกับจักระมากกว่านะครับ มากกว่าที่จะเป็น damage รุนแรงตุ้มเดียวเนาะ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นอารมณ์แบบว่ามันถึงได้ได้ในส่วนของ support มาด้วย เออ support หรือ vulnerability มาด้วยตรงที่มันอะไปดูด มันไปดูดจักระแล้วก็ห้ามไม่ให้ศัตรูเพิ่มจักระในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ ต่อไป skill ที่สองนะครับ skill ที่สองเนี่ยจะทำเอ่อ damage นะครับ inflict two damage จะทำ damage สอง สองอันนะครับสองครั้ง หรือสองอันนี่แหละ two damage to the enemy in front of him นะครับ ก็คือจะทำ damage กับศัตรูที่อยู่ข้างหน้านะครับ The damage must be a critical hit damage เนี่ย จะเป็น critical เอ่อ จะเป็น critical นะครับ ก็คือ damage ของ skill เนี่ยจะติด critical เนาะ must be มันจะต้องเป็น critical hit เท่านั้นนะครับ แล้วก็มันจะทำให้ศัตรูเนี่ยได้มันจะทำให้ตัวเราเนี่ย ป้องกันการโดนลบโล่ออกเนาะ มันจะทำให้มันเพราะมันจะมีศัตรูบางตัวอย่างเช่นอะไรอะ โอโลเหรอ หรือตัวอะไรสักตัวหนึ่งอะที่มันสามารถ ลบโล่ฝ่ายตรงข้ามได้อะซึ่ง skill นั้นจะไม่เป็นผลกับอิทาจินะครับ เพราะว่า skill เพราะถ้าอิทาจิใช้ใช้ skill เนี้ยอิทาจิจะป้องกันการโดนลบโล่ของตัวเองนะครับ เอ่อแล้วก็ in and increase the critical hit resistance แล้วก็จะ skill ที่สองเนี้ยจะทำให้ ทั้งทีมของเราเนี่ย เอ่อ ป้องกัน การโดนโจมตีแบบ critical นะครับ เนาะซึ่งเอ่อ skill ที่สองนี้จะมีผลอยู่ในระยะเวลาไม่กี่วินาทีนะครับ จะมีจะมีผลอยู่ไม่กี่วินาที ก็คือสรุปง่ายๆก็คือ skill ที่สองจะเป็น skill ที่โจมตีศัตรูสองครั้ง และจะเกิด critical hit แน่นอนนะครับ แล้วก็ป้องกันการโดนลบโล่ แล้วก็เอ่อเพิ่ม พลังต้านทาน damage critical ของฝ่ายศัตรูก็คือ ก็คือเลี่ยงอะเลี่ยงการโดน damage ติด critical จากฝ่ายศัตรูนะครับ ประมาณนี้ แต่ไม่ได้เลี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แค่แค่เพิ่มโอกาสนะครับ เออเพิ่มโอกาสในการป้องกัน damage critical จากฝ่ายศัตรูเนาะ ต่อไป skill ที่สามนะครับอิทาจิเนี่ยจะใช้อามาเทรัสุนะครับ ก็คือ skill ไฟดำของเขาเนี่ยนะครับ โจมตีไปที่ศัตรูเอ่อ ตัวที่ มี damage สูงที่สุดนะครับ แล้วก็ลด ลดพลังโจมตีของเขาลงด้วยเนาะ เออ หลังจากที่เอ่ออิทาจิอัพอิทาจิไปถึงหกดาวนะครับ skill เนี้ย แทนที่จะไปโจมตีตัวพลังเอ่อศัตรูที่มี damage สูงที่สุดตัวเดียวอ่ะ จะกลายเป็นไปโจมตีศัตรูที่มี damage ที่สุดสองตัวเลยนะครับ เนาะ ซึ่งผมว่าค่อนข้างดีถ้ามีหกดาวนะครับ แต่ว่า ผมว่าปั้นอิทาจิอะตอนนี้ยากกว่ามาดาระเยอะ เพราะว่ามาดาระเนี่ย มันมีของแจก พอสมควรนะครับ มันมีของแจกพอสมควร แต่ว่า อิทาจิเนี่ยไม่มีอะไรแจกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าการปั้นอิทาจิตอนนี้ ยาก ยากถ้าจะปั้นให้ ถ้าจะปั้นคือจะไปเทียบกับมาดาระก็คงยากนะครับ เพราะว่ามาดาระเนี่ยมันเราอะได้ของมาเยอะ ยิ่งถ้าเราเติมอันเนี้ยเนี่ยถ้ายิ่งถ้าเราเติมอันเนี้ย มาดาระจะไปไกลกว่าเยอะนะครับ แต่ในขณะที่อิทาจิเนี่ย เราก็อาจจะได้แค่เล่นกันหนึ่งดาวสองดาวสามดาวประมาณนี้นะครับ การที่จะไปห้าดาวหกดาวมันเป็นเรื่องที่ยากมาก มันอาจจะต้องเสียตั๋วในปริมาณที่เยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ผมก็ไม่อยากไปเปรียบเทียบกับมาดาระมันผมว่า ผมยังไม่สามารถไปเปรียบเทียบได้ เพราะว่าอิทาจิของผมอย่างที่เห็นก็คือพลังยังน้อยอยู่ นะครับ พลังยังน้อยอยู่เนาะ แล้วตัวเลข damage ที่ skill ก็ไม่มีนะครับ ผมเลยไม่รู้ว่ามันแรงมันแรงมากน้อยแค่ไหนนะครับเนาะ มันเลยมันเลยยังไม่แน่ชัดนะครับ ทีนี้เรามาดู skill สุดท้ายของอิทาจินะครับ ก็คือ Will of Fire เป็น skill passive นะครับ อิทาจินะครับจะเพิ่มเลือดให้กับ ทีมของเราทั้งทีมนะครับ เพิ่มเลือดให้กับ คือเพิ่มเลือดน่าน่าจะเป็นการเพิ่มเลือดสูงสุดอะเออเป็นการเพิ่มเลือดสูงสุดไม่ได้ไม่ได้เป็นการเพิ่มเลือดแบบไอ้นี่หรอกนะครับ แล้วก็ each time Itachi receive damage ทุกครั้งที่อิทาจิได้รับ damage นะครับ damage นั้นน่ะจะไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ its own life จะไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเลือด นะครับ จะไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเลือด และหลังจากที่เอ่ออิทาจิเนี่ย อัพไปถึง เจ็ด ดาวนะครับ ทุกครั้งที่ได้รับ damage นะครับ ทุกครั้งที่อิทาจิได้รับ damage เนี่ย มันจะไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือดนะครับ เออมันจะไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือด ก็คืออิทาจิเนี่ย ที่มันได้ vulnerability สี่ครึ่ง ก็คือมากกว่ามาดาระเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นเพราะ skill นี้แหละ ก็คือ skill สุดท้ายนะครับ เพราะว่าอารมณ์เหมือนอิทาจิเนี่ย มันกลายเป็นที่ตัวเป็นตัวถึกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวถึกตัวหนึ่ง เพราะว่ามันมี skill ที่กันตาย อันนี้ผมว่าเป็น skill กันตายดีกว่าเนาะ เพราะว่ามันโดน damage ที่จำกัด เพราะว่ามันมีการจำกัด damage ผมว่าน่ะอันเนี้ยน่าจะต่อฮิตนะ ไม่น่าต่อ skill อะเพราะถ้าต่อ skill แล้วโดนแค่เนี้ย ผมว่าโกงเกิน เออ ผมว่าโกงเกิน ผมว่าน่าจะต่อฮิตมากกว่าหรือเปล่านะ อันนี้ผมผมเดานะ น่าน่าจะต่อฮิตที่โดนนะครับน่าเพราะถ้าต่อ skill อะอย่างเช่น สมมติถ้าซาซอริสาด skill ultimate มา แล้วอิทาจิโดนลดเลือดแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมว่าอันนี้โกงเกินนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นต่อฮิตมากกว่า อย่างเช่น skill ของ ultimate ของซาซอริมีการโจมตี ห้า ฮิตอย่างเงี้ย ฮิตหนึ่งอาจจะโดนฮิตหนึ่งไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเลือดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเลือด เออ แต่ถ้าเกิดว่าอัพเจ็ดดาวจะไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือดอะไรประมาณเนี้ย ถ้าเกิดว่ามันกันทั้งหมดเนี่ย ทั้งหมด แล้วไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมว่าโกงเกินไปนะครับ ผมว่า skill นี้จะกลายเป็น skill ที่โกงเกินไป ผมว่าเลยผมเลยเดาว่า skill นี้น่าจะเป็นต่อฮิตก็คือต่อการโจมตีหนึ่งครั้ง หนึ่งฮิตอะหนึ่งฮิต เออหนึ่งฮิตก็คือหนึ่ง damage ขึ้นหนึ่งครั้งอะเออเพราะบาง skill มัน damage มันขึ้นหลายครั้งถูกปะเออบางบาง skill ของบางตัวละครมัน damage มันขึ้นหลายครั้งอะไรเงี้ย ก็ประมาณนี้นะครับ skill ของอิทาจิก็ประมาณนี้ ผมว่าเป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งแหละ เออ ก็คือ เอาเอาจริงๆอะเท่าที่อ่านมา ผมว่าดี <laughs> เพียงแต่ว่าหลายๆคนน่ะแค่ไม่มีศักยภาพในการปั้นเท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าตอนเนี้ยอย่างที่บอกคือมันปั้นยากนะครับ มันปั้นยาก ก็อย่างเนี่ยผมจะทำอิทาจิสามดาวเนี่ย คำถามคือเอาตั๋วไหนมาเปิดอะ <laughs> จะทำอิทาจิสามดาวเอาตั๋วไหนมาเปิดก่อนนะครับ ไม่มีนะครับ ไม่มี มัน มันมีอยู่แค่นี้ครับ ตั๋วมีอยู่แค่นี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็มันเลยกลายเป็นตัวที่ปั้นยากไปโดยปริยายนะครับ ยากกว่ามาดาระอีก เพราะฉะนั้นน่ะ ตอนนี้ผมว่าเราไปโฟกัสที่มาดาระก่อนนะครับ เอา เอา เอาให้แบบให้ดีคือตอนนี้เราไปโฟกัสที่มาดาระก่อน อิทาจิเนี่ย เอามา เอามาไว้ก่อน เออ อ่ะ ผมว่านะ เอามาใน ไอ ดี ไว้ ติดไว้สักหนึ่งดาว เออ เพราะว่าอย่างน้อยหนึ่งดาวมันก็เล่นได้แล้วถูกปะ หนึ่งดาวมันก็เล่นได้ เออ เอามา เอา เอามาไว้ก่อน แล้วถ้าอนาคตเรามีของพร้อมอะไรพร้อมเนี่ย เราค่อยเอาไปอัพอิทาจิทีหลัง ซึ่งถึงวันนั้นเนี่ยผมว่าเดี๋ยวตู้มันก็คงวนมา เชื่อเหอะ <laughs> เชื่อเหอะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมันก็คงวนมากว่าของเราจะพร้อมแล้วเดี๋ยวมันก็คงวนมา แล้วผมเชื่อว่าหลังจากที่ทุกคนอัพมาดาระเสร็จอ่ะ ก็ไม่พ้นมาอัพอิทาจิกันทันทีหรอกเลยอ่ะ จริงๆผมว่าหลายๆคนก็คงมาอัพอิทาจิกันทันที ถ้ายังไม่มีตัวอะไรใหม่เข้านะ เออ ผมว่าก็คงมาอัพอิทาจิต่อแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไปโฟกัสมาดาระให้เรียบร้อยก่อนเนาะ ในระหว่างกิจกรรมเพื่อเอา เพื่อเอาของแถมต่างๆนะครับ ให้ครบ เนี่ย เอา เอา เอาอะไรพวกเนี้ยให้มันครบ เรียบร้อยก่อนเนาะ พยายามฟาร์มเอาของมาดาระอย่าเพิ่งไปทุ่มกับอิทาจิมากนะครับ แค่เอาตัวมันมาไว้ประดับประดาไว้นะครับ ทำมาดาระให้เรียบร้อย แต่ แต่ถ้าใครแบบว่าปั้นมาดาระจนแบบจนตันแล้วอะไรแล้วนะครับ ก็ไปปั้นอิทาจิได้เลยนะครับ ปั้นอิทาจิได้เลย ผมว่าไม่เสียหาย ผมว่าเป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับ เป็นตัวที่ค่อนข้างดีตัวหนึ่งเหมือนกัน หลังจากที่อ่าน skill แล้วผมค่อนข้างทึ่งกับ skill สี่ของเขา นะครับ คือไม่รู้สิผมค่อนข้างทึ่งอ่ะ การที่แบบโดน damage หนึ่งฮิตไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเลือดอ่ะ เออ ถ้าหนึ่งฮิตนะ อย่างที่ผมเดานะ ไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเลือด ผมว่า skill นี้เป็น skill เอาตัวรอดของอิทาจิที่ค่อนข้างดีนะครับ ที่ค่อนข้างดี skill หนึ่งเลย ส่วน skill อื่นๆ ถามว่าเฉยๆไหม ผมก็ถือว่ายังเฉยๆนะครับ เพราะว่าอย่าง skill ดูดจักระหรือ skill ห้ามจักระของศัตรูเนี่ย เราก็เห็นจาก เอ่อ เห็น เห็นจาก skill ตัวอื่นๆ จากตัวละครอื่นๆมาบ้างแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่เคยเห็นเลยเนาะ แล้วเท่าที่อ่านเนี่ย ผมรู้สึกว่าอิทาจิเนี่ยไม่มี skill ที่เป็น ซี ซี เลย skill ที่เป็น ซี ซี ก็คือ skill ที่ทำสถานะผิดปกติให้กับศัตรูนะครับ ก็คือเหมือนอิทาจิเนี่ย damage ล้วน ล้วนๆเลย ก็คือเป็นสาย damage จะแตกต่างกับมาดาระนะครับ ตรงที่มาดาระเนี่ย มันอะทำ ซี ซี ให้กับ ศัตรูด้วยก็คือมาดาระเนี่ยอย่าง skill ulti เนี่ยยัง knockback ศัตรูถูกป่ะ knockback ก็คือ ผลักศัตรูให้ทำไมให้ถอยหลังไปนะครับ มันก็เหมือนเป็นการขัดศัตรูอะแต่ในในขณะที่อิทาจิไม่มีเลย ผมว่าอิทาจิน่าจะเป็นสาย damage ล้วนเลยมากกว่านะครับ แล้วอี skill อิทาจินะครับ เอ่อ มันเป็น skill ที่ไป combo กับ ที่ไป combo กับธาตุลมได้นะครับ เพราะว่าอิทาจิน่าจะโตโจมตีเป็นธาตุไฟนะครับ โจมตีเป็นธาตุไฟก็สามารถไปใช้ combo กับธาตุลมได้เนาะแต่ประเด็นคือธาตุไฟมันก็ดันไปซ้ำกับอะไร ไปซ้ำกับมาดาระครับ เออคือมันมันมีความทับซ้อนนะครับ มันมันมีความทับซ้อนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยความน่าใช้ของอิทาจิ มันก็เลยลดลงไปเมื่อไปเปรียบเทียบกับมาดาระแต่ถามว่าอิทาจิไปอยู่ในทีมสองได้ไหม ได้ ได้แน่นอน คือยังไงอิทาจิก็ไปอยู่ในทีมสองได้แน่นอน ดีไม่ดีทีมหนึ่งก็อยู่ได้ด้วยนะครับ ก็คืออัดตัวไฟไปเลยสองตัว แล้วหาตัวลมมาหนึ่งตัวนะครับ หาตัวลมมาสักหนึ่งตัว อะไรประมาณนี้เพื่อทำ combo กัน ก็ผมว่าก็ได้นะครับ ก็ได้ ก็อยู่ที่ทุกคนจะไปจัดทีมกันเนาะทำให้มัน combo ธาตุกันอะไรอย่างนี้ มันก็จะ work นะครับ แต่ระหว่างนี้ ก็ เอามาไอ้นี่ไปก่อน ความสัมพันธ์ก็ดูได้ตามนี้ เดี๋ยว เอ่อ ปลดความสัมพันธ์ในเรื่องของ damage ค่อนข้างง่ายของอิทาจิค่อนข้างง่าย เพราะว่า เอ่อความสัมพันธ์ damage ของอิทาจิเนี่ยก็เป็นแค่ซาสึเกะกับโอโรเนาะซึ่งซาสึเกะกับโอโรเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนทำหลายดาวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการที่อิทาจิจะ damage แรงเนี่ย ผมว่าไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับเอ่อกลับกันนะครับกลับกันกับมาดาระนะครับมาดาระเนี่ย ตัว damage ของเขาจะมาอยู่ที่อาวุธนะครับ จะมาอยู่ที่อาวุธ ถ้าใครอัพอาวุธ ที่เลเวลน้อยนะครับ ที่เลเวลน้อย damage ของอาวุธมันก็จะ แต่ถามว่ามันก็ยากไหมมันก็ไม่ยากหรอก แต่คือประเด็นคือคุณต้องมีอาวุธที่หลายดาวด้วยนะครับ ก็ก็ผมว่าไอไม่ยากไม่ยาก มามาดาระก็ไม่ยากนะครับ แต่ถามว่าตัวไหน damage สุดกว่ากันนะครับ ผมแอบคิดว่าอาจจะเป็นอิทาจิ เพราะว่ามาดาระเนี่ย มันปันมาให้ในส่วนของ ซี ซี แล้วไง คือเวลาเกมเขาออกแบบ เวลาเกมเขาออกแบบตัวละครอะ ถ้าตัวไหนที่มัน damage ล้วนอะคือมันไม่มี ซี ซี อะโดย common sense ของการสร้างเกมอะมันมักจะทำ damage ที่สูงกว่า ถ้าเมื่อเทียบที่พลังเท่ากันหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ในขณะเดียวกันเนี้ย มาดาระเนี่ยดูเป็นตัวที่ใช้ประโยชน์ได้ดีกว่า เพราะว่าถึง damage อาจจะไม่สุดเท่าของอิทาจิ นะครับ damage อาจจะไม่ได้ล้วนเท่าอิทาจิ แต่ skill ของมาดาระทำ ซี ซี ประเด็นน่ะ ก็คือถ้าใน พี วี พี อ่ะ ผมให้ภาษีมาดาระดีกว่าอิทาจิ ไม่รู้นะ แต่ผมให้ภาษีมาดาระดีกว่านะครับ แต่ถ้าในสถานการณ์ไหนที่เราต้องการอัด damage เข้าไปอย่างเดียวเนี่ย อย่างเช่น ไปตีเก้าหาง อ่า อย่างเช่นไปตีเก้าหางนะครับ อย่างเช่นไปตีเก้าหาง ผมยกให้อิทาจิ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าความมีประโยชน์ของสองตัวเนี้ย อาจจะใช้แตกต่างกัน ไปสู้คนนะครับ ไปสู้คนหรือไปลง ไปลงอะไรที่มันจบแบบรวดเร็วอะแนะนำมาดาระนะครับ เพราะมันจะมี skill ขัด แต่ถ้าไปลงเก้าหางหรือ หรือไปลงอะไรที่มันรีด damage อย่างเช่น ที่มันต้องรีด damage อย่างเช่นไปลง trial อ่ะ เนี่ยไอเนี่ย bounty hunter เนี่ยลงอันเนี้ยที่ต้องรีด damage เนี่ย ผมว่าอิทาจิอาจจะทำได้ดีกว่านะครับอาจจะอิทาจิอาจจะทำได้ดีกว่า ประมาณนี้จากการวิเคราะห์ของผมนะ แต่ถามว่าไอสิ่งที่ผมวิเคราะห์เนี่ย มันจะถูกต้องไหม ก็ไม่ confirm นะครับ เพราะว่าผมก็ไม่อาจเทียบได้ระหว่างมาดาระพลัง สี่หมื่นสามพัน นะครับ กับอิทาจิพลัง หมื่นแปดพัน เนี่ยมันเทียบกันไม่ได้อยู่แล้วนะครับ มันเทียบกันไม่ได้อยู่แล้ว คือมันยังไงมันก็ดูไม่รู้นะครับ ว่าใคร damage มากกว่ากัน แต่โดย common sense นะครับ แค่โดย common sense เนี่ย ถ้าตัวไหนมันมีความสามารถมากกว่า แน่นอน damage มันต้อง drop ลงนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันมีความสามารถที่มันเพิ่มเติม แต่ตัวไหนที่มันไม่มีความสามารถพิเศษอะไรอื่นๆเลยเนี่ย ซึ่งเป็นตัวที่ทำ damage อย่างเดียวเนี่ย มันก็น่าจะให้ damage ที่มากกว่าเท่านั้นเองนะครับ อาจจะมากกว่าไม่ได้มากมากมายด้วยซ้ำนะครับ อาจจะอาจจะมากกว่าแบบไม่ได้มากมาย ฉะนั้นก็อยู่ที่ทุกคนจะไปตัดสินใจในการเรียงลำดับปั้นไม่ปั้นนะครับ แต่ส่วนตัวผมแนะนำก็ปั้นทั้งคู่นั่นแหละ เพียงแต่ว่าตอนนี้แค่เรามาโฟกัสกับมาดาระก่อนนะครับ พอปั้นมาดาระเสร็จอ่ะ ก็ไปโฟกัสอิทาจิซะ ผมว่าผมว่าอาถาม ถ้านอกจากมาดาระแล้วอะณตอนนี้ณปัจจุบันเลยนะ มีตัวไหนดี ดีเท่าอิทาจิ เออ ถ้านอกจากซาซอริผมว่าซาซอริทุกคนปั้นไปแล้วไง คือทุกคนปั้นเสร็จไปแล้วไง เออ คือเราก็เลยไม่พูดถึงซาซอรินะครับ ถ้านอกจากมาดาระกับซาซอริแล้วมีตัวไหนดีกว่าอิทาจิ ก็คงไม่ค่อยมีถูกปะ ก็คงไม่ค่อยมี เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกผมว่าทุกคนยังไงก็ได้ปั้นนะครับ ยังไงก็ได้ปั้นมาใช้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องลังเลนะครับ ที่จะดองของหรือเก็บของไว้เตรียมปั้นอิทาจิ ไม่ต้องลังเลเลย เพราะว่าตัวละครหน้าๆเนี่ย ถามว่ามันจะมีตัวอะไรเพิ่มเข้ามาอีกอ่ะเราก็มาดูที่ handbook มาวิเคราะห์กันเลยอ่ะ มันเหลือตัวอะไรตอนนี้ที่ยังไม่เข้ามา อ่ะ มันเหลือ เหลืออะไรอ่ะ เหลือเนี่ยคิซาเมะอ่ะตัวเนี้ยดี top tier นะครับ เอ่อ เหลืออะไรอีกอ่ะ เหลืออันนี้ไม่รู้ว่าจะ top tier แค่ไหนนะครับ อันนี้เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเก่งมากน้อยแค่ไหน เนาะชิซุย คาคาชิ มิสุคาเงะ คาเซคาเงะ คิลเลอร์บี จูโกะมาแล้ว เซจิรายะ ดูแล้วผมว่ามันก็เหลืออีกแค่ไม่กี่ตัว มันก็เหลืออีกแค่ไม่กี่ตัว ผมว่ามันก็ปั้นได้อ่ะ อืม เพราะยังไงเกมนี้มันก็ไปลงสามทีมนะครับ ยังไงเกมนี้มันก็ไปลงสามทีมสิบห้าตัว สามทีมสิบห้าตัว ก็ ปั้นได้นะครับ ปั้นได้ ไปปั้นได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ผมก็ จะเรียกว่ามา confirm ไหม ก็ไม่อยากจะเรียกว่ามา confirm แต่ว่า แต่ว่า เชื่อเหอะว่ามันปั้น ว่ามันปั้นไปแล้วไม่เสียของนะครับ ปั้นปั้นไปแล้วไม่เสียของ ประมาณนี้เนาะ ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ แล้วก็อย่าลืมทุกคนเข้า Discord ของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ใครที่ยังไม่ได้เข้าก็มาเข้าได้เนาะ ก็มาสามารถมาพูดคุยกันกับเกมต่างๆได้ ไม่จำเป็นต้องเกมนี้เสมอไปนะครับ เพราะว่าผมก็จะมี plan ในการเล่นเกมอื่นๆอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับ ก็จะสลับสลับกันลงเนาะ เกมไหนมีคอนเทนต์มาก่อนก็ ก็จะลงเกมนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็ฝากทุกคนกดไลค์แล้วก็ฝาก Comment นะครับ ฝาก Comment แล้วก็เข้าลิงก์ Discord ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันครับทุกคน ไปแล้ว